อะไร
เกา
หืม
ไก่เจ็บหลังไหน
โฟกัสเมื่อไหร่จะโต ฮะ
เยอะ
เมื่อไหร่จะโต
มาเยอะ
เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย โอ้ย ทำไมไม่ได้กอดนาน ไม่ค่อยได้กอดนานป๊าป๊า ไปทำงานกลับมากว่าจะได้นอนก็ดึกแล้วหลับก่อนนะ
พี่อยากขยับหลังหน่อย
ยิ้มหวานยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานให้ดูก่อน ไหนใครบอกจะเหยียบหลังให้ป๊า
น้อง
ไม่มีใช้ไม่ค่อยได้เลยทุกวันเนี่ย ทำงานมาเหนื่อยๆไม่ เหยียบหลังให้ป๊ากันบ้างเลย ไม่ง่วงเหรอ
ยังไม่หลับ
ยังไม่ง่วง
ลงตอนเช้า
โอ้ย อัปโปทำอะไร ไปเล่นอะไรผมน้อง ทำอะไรผมน้องกันอ่ะ
อะไรผมไม่ได้จับผม
ทำอะไรอ่ะ แล้วนาไปไหน
ฮะนู่น
แต่ละคน โฟกัส นู่นนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ